สมบัติบุญงามอนงค์ทำงานอยู่กับองค์กรพัฒนาเอกชนมานานกว่า 20 ปี และได้รับรางวัลในฐานะคนทำงานเพื่อสังคมมามากมาย เช่นรางวัลนวัตกรรมดีเด่นจากธนาคารโลก ด้วยการก่อตั้งสถานีโทรทัศน์บ้านนอกทีวี รางวัลอโศกจากมูลนิธิอโศก และรางวัลเยาวชนนักพัฒนาดีเด่นจากสภาองค์กรพัฒนาเด็กและเยาวชน สมบัติเคยเป็นอาสาสมัครโครงการละครเพื่อการพัฒนาเยาวชนของกลุ่มละครมะขามป้อม ในปี 2534 เขาเป็นผู้ก่อตั้งและเป็นผู้อำนวยการคนแรกของกลุ่มกระจกเงา ซึ่งต่อมาก็คือมูลนิธิกระจกเงา สมบัติคลุกคลีและทำงานอยู่กับกลุ่มคนที่ขาดโอกาสหรือคนชายขอบในชนบทมาโดยตลอด เขาเคยเคลื่อนไหวเรียกร้องเรื่องการขอสัญชาติไทยให้กับชนกลุ่มน้อยชาวเขาในภาคเหนือ ในโลกของไซเบอร์ สมบัติบุญงามอนงค์ยังได้รับการยอมรับในฐานะของการตั้งประเด็นทางสังคมและการเมืองที่แหลมคมอย่างยิ่ง ภายใต้ชื่อบก.ลายจุด
รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2540 วุฒิสภา สภาผู้แทนราษฎร คณะรัฐมนตรี และศาลรัฐธรรมนูญ มีอันสิ้นสุดลง
สมบัติเข้าร่วมเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างจริงจังเมื่อเกิดเหตุการณ์รัฐประหาร 19 กันยายน 2549 ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเขาวิพากษ์วิจารณ์การบริหารประเทศของอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอย่างรุนแรง เพราะเขาไม่เห็นด้วยกับการทำรัฐประหาร จึงได้จัดตั้งกลุ่มคัดค้านการทำรัฐประหารขึ้น ชื่อว่าพลเมืองพิวัตร เขาเคยถูกทหารจับกุมไปสอบปากคำขณะที่ปราศัยอยู่ที่สถานีขนส่งจังหวัดเชียงราย ฐานละเมิดกฎอัยการศึกเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2550 หลังจากนั้นก็เข้าร่วมต่อสู้กับกลุ่มคนเสื้อแดง แต่ในทางการต่อสู้ของเขายึดหลักสันติวิธีและการต่อสู้ในเชิงสัญลักษณ์ เช่นการทำสติกเกอร์และเสื้อยืดที่บอกว่าเบื่อม็อบพันธมิตร เมื่อตอนที่พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงโดยไม่มีใครกล้าออกมาวิพากษ์วิจารณ์ การใช้สัญลักษณ์สีแดงจนกลายเป็นแดงทั้งแผ่นดินในปัจจุบันนี้ก็มาจากความคิดริเริ่มของเขาที่เห็นว่าสีแดงนอกจากจะเป็นสีประจำวันอาทิตย์แล้วยังเป็นสีแห่งการไม่เห็นด้วย เป็นสีแห่งเสียงคัดค้าน เขาจึงรณรงค์ให้คนที่ไม่เห็นด้วยกับการทำรัฐประหาร รวมทั้งไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญปี 2550 ร่วมกันใส่เสื้อสีแดงทุกวันอาทิตย์จนกลายเป็นแคมเปญที่มีชื่อว่าวันอาทิตย์สีแดง เมื่อการชุมนุมของคนเสื้อแดงถูกรัฐบาลกระชับวงล้อมและขอพื้นที่คืน สมบัติบุญงามอนงค์จึงออกมาเป็นแกนนำปราศัยกลุ่มย่อยเคียงคู่ไปกับเวทีของกลุ่มนปช.จนเขาถูกออกหมายจับตามพรกฉุกเฉินและกลายเป็นเจ้าของวาทกรรมอันทรงพลังที่ท้าทายเจ้าของอำนาจตามพรกฉุกเฉินอย่างยิ่ง ห้ามฉันพูด ฉันก็จะพิมพ์ ห้ามฉันพิมพ์ ฉันก็จะเขียน ห้ามฉันเขียน ฉันก็จะคิด ห้ามฉันคิดก็ต้องห้ามลมหายใจฉัน รายการ Intelligence วันนี้นะครับพูดคุยกับผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งที่ถูกมองและก็ถูกตั้งข้อกล่าวหาในเรื่องของการกระทำผิดพรกฉุกเฉินนะครับคุณสมบัติบุญงามอนงค์นะครับบก.ลายจุดแล้วก็เป็นอดีตประธานของมูลที่กระจกเงาครับ พูดถึงเรื่องของชื่อคำว่าบก.ลายจุดนี่มีที่มาอย่างไร
อ๋อผมแต่ก่อนทำเว็บไซต์ฮะตอนสมัยมีเว็บไซต์มีอินเทอร์เน็ตในเมืองไทยใหม่ๆแล้วผมทำเว็บไซต์
ครับ
แล้วผมมองว่า webmaster หรือคนที่บริหารเว็บไซต์เนี่ยมันเว็บไซต์คล้ายๆกับหนังสือ ก็เลยตั้งชื่อตัวเองเป็นบก.ก่อน
ครับ
อันที่สองเนี่ยตอนนั้นไม่มีอะไรฮะ มีหนังฝรั่งเรื่องนึงที่เป็นเกี่ยวกับเป็นสุนัขดัลเมเชียนอะไรเงี้ย มัน101อะไรเงี้ย
101ครับ
นั่นแหละผมชอบก็คิดว่าทำให้มันตัวตลกตัวตลกหน่อย
อ๋อมันมีลายจุดๆที่ตัวสุนัขครับ
เพราะบทความ ใช่ เพราะว่าบทความผมในเว็บไซต์มันหนัก ผมต้องการถ่วงดุล โดยการใช้ชื่อแล้วก็
นี่คือที่มาของชื่อบก.ลายจุด
ใช่ครับ
ครับ แล้วเห็นมีการเปลี่ยนหรือมีการใช้คำว่า ควายจุดก็มีอันนี้หมายความว่าอย่างควายลายจุด
ควายลายจุด คือ ตอนเราออกแบบไอ้โลโก้ของตัวบก.ลายจุดคือผมจะเวลาเขียนอยู่บนหน้าเว็บเนี่ยจะไม่มีภาพหน้าผม แต่มันจะมีโลโก้ผมแล้วเขียนลงท้ายว่าบก.ลายจุด
ครับ
ไอ้ตัวโลโก้เนี่ยมันเป็นรูปควาย
อ๋อทำไมถึงเป็นควาย
ควายลายจุดเนี่ยผมมองว่าควายเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่สะท้อนถึงสังคมเกษตร
ครับ
ซึ่งสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมเกษตร นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยสังคมในปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะสังคมเมืองเนี่ยมันเป็นสังคมที่ มันมีความเป็นตะวันตก นะครับเหมือนไอ้หมาฝรั่งตัวนั้นน่ะมันเป็นตะวันตก
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมก็เลย mix กันว่าออกแบบเป็นรูปควาย เป็นรูปควายเลยนะแต่ว่ามันเป็นมีจุด เพื่อจะสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมเนี่ยดูภายนอกมันเหมือน เป็นเรามีวิถีแบบตะวันตกอะ
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ใช่ฝรั่งนะ เราไม่ใช่หมา เราเป็นควายลายจุดเราเป็นควาย เราเป็นคนไทย
ถ้าจะเปรียบเทียบสังคมในปัจจุบันสังคมไทยในปัจจุบัน เราจะใช้สัญลักษณ์อะไรดีครับเพราะว่าเป็นคนที่ต่อสู้ในเรื่องของสันติวิธีแล้วก็ต่อสู้ในเชิงสัญลักษณ์มาตลอดนะฮะ สัญลักษณ์ของประเทศไทยในยามนี้มันน่าจะเปรียบได้กับอะไร ครับ คือก็พยายามที่จะใช้หลายๆอย่างอย่างช่วงที่ผ่านมาที่อยู่ในห้องควบคุมตัวเนี่ยนะครับก็มีสัญลักษณ์หลายๆประเภทที่ออกมานะฮะที่ทางคุณสมบัติใช้มีการใช้นิ้วเพื่อที่จะ บริภาษกลุ่มที่อาจจะตรงกันข้ามอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นวิธีการการสื่อสารอันหนึ่งเหมือนกัน
กับ
การต่อสู้โดยสัญลักษณ์นี่มันให้ความ ลึกซึ้งแค่ไหนเป็นการต่อสู้ที่ประสบความสำเร็จหรือว่าได้ผลแค่ไหนครับ
คือคานธีเนี่ยเคยใช้ การทอผ้าเอง เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ ผ้าทอมือของคานธีเนี่ยนะ
อืม
เป็นการต่อสู้ของ ผู้ชายอินเดียคนหนึ่ง
ครับ
ต่อจักรวรรดินิยมอังกฤษ ซึ่งใหญ่โตมากซึ่งเขามีอยู่ทั่วโลกเลย เขาต่อต้านการที่มีการผูกขาดนำเข้าผ้าจากแมนเชสเตอร์เพื่อที่จะให้คนในอินเดียเนี่ย ต้องบริโภคสิ่งเหล่านี้เท่านั้น
ครับ
หรือแม้แต่การสิทธิในการทำเกลือ นะครับ ผมคิดว่าการต่อสู้เชิงสัญลักษณ์เป็นรูปแบบหนึ่งของวิธีการต่อสู้ที่ ประชาชนซึ่งไม่มีอาวุธเนี่ย ได้ใช้
ครับ
นะครับ และผมเห็นว่ามันเป็นรูปแบบที่ทรงพลัง เมื่อมันถูกนำไปใช้อย่างกว้างขวาง และทุกคนในสังคมเข้าใจสัญลักษณ์นั้นว่ามันแปลว่าอะไร
อืม
นะครับ
ครับ
แต่ที่ช่วง3ปีที่ผ่านมา 3-4 ปีความขัดแย้งที่ผ่านมาเนี่ยวิธีการต่อสู้มักจะเป็นรูปแบบของการชุมนุมทางการเมือง ต้องมากันเยอะๆมันจะจัดการวุ่นวายมาก
ครับ
นะครับแต่ผมกลับมองเห็นว่ามันมีรูปแบบการต่อสู้ อีกเช่นกัน นะครับที่มันใช้เช่นการใช้สี
อืม
อย่างตอนที่เราเริ่มต้นในการใช้สีแดงในการรณรงค์ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ
อันนี้เป็นความคิดเริ่มของคุณสมบัติเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จนทุกวันนี้ก็กลายเป็นแดงทั้งแผ่นดินเนี่ยนะฮะ
ครับ
ครับ
ก็ผมก็ไปสตั๊ดดี้ว่าการลงประชามติทั่วโลกเขาทำกันยังไง มันก็ไปพบว่าเขาสู้กันที่สีนะสุดท้ายเหลือแค่สีเหลืองเกิดสุดท้ายเหลือแค่สีแดงกับสีเขียว
อืม
ถ้าคุณเห็นด้วยกับมตินี้คุณใช้สีเขียว
ครับ
เหมือนตอน 40 รัฐธรรมนูญ 40 ธงเขียวใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าคุณไม่เห็นด้วยคุณใช้สีแดง
ครับ
งั้นตอนรัฐธรรมนูญ50เนี่ยผมเสนอสีแดงที่เราเรียกว่าแดงไม่รับตอนนั้นก็ใส่เสื้อแดงกันเอาไปทำกิจกรรมกันแล้วก็จำได้ไหมครับว่าไปเลือกตั้งอ่ะตอนไปลงประชามติอ่ะต้องมีคนไปถามคุณสดศรีว่าการใส่เสื้อแดงเข้าคูหาไปลงประชามติจะเป็นการผิดกฎหมายหรือไม่
ครับ ครับ
นะคุณสดศรีก็บอกว่าไม่ผิดหรอกถ้ามันไม่มีชื่อไม่มีข้อความหรืออะไรแต่ว่ามันยังเป็นเรื่องเฉพาะกิจกันอยู่ยังไม่ได้มีการวางว่ามันจะกลายเป็นยุทธศาสตร์การต่อสู้ในเชิงสัญลักษณ์
อืม
นะครับต่อมาก็มีการยกระดับคุณจตุพรพรหมพันธ์ชวน เพื่อนๆที่เป็นนปชเนี่ยไปพบกันที่ Impact เมืองทองธานีแล้วขอให้ใส่เสื้อแดงกัน
ครับ อืม
วันนั้นจึงเกิดสิ่งที่เรียกว่าคนเสื้อแดงและกลายเป็นสัญลักษณ์
นี่ก็คือที่มาของสัญลักษณ์เสื้อแดงแดงทั้งแผ่นดินนะครับ
ครับ